เมื่อเลิกกับแฟนคนนี้แล้วการ move on แปลว่าการไปหาผู้หญิงคนต่อไปไม่ใช่ มึงอย่าแบบไปตั้งเป้าหมายในการเลิกยุ่งกับแฟนเก่าด้วยการหาคนใหม่ พี่ครับเพื่อนผมฝากมาถามครับว่าถ้าเลิกกับแฟนแล้วเขาบอกกลับมาถ้าเวลามันสมควรควรรอหรือหาคนใหม่ครับมึงควรใช้ชีวิตของมึงให้ปกติก่อนเว้ยคือมึงใช้ชีวิตมึงให้ปกติมึงอย่าแบบไปตั้งเป้าหมายในการเลิกยุ่งกับแฟนเก่าด้วยการหาคนใหม่คืออย่า <laughs> อย่าไปแบบพยายามแบบบอกว่าเมื่อเลิกกับแฟนคนนี้แล้วการ move on แปลว่าการไปหาผู้หญิงคนต่อไปไม่ใช่คือมึงอย่าตั้งเป้าหมายแบบนั้นช่วงชีวิตนี้มึงมาแล้วมันมีคนคนนึงเข้ามามึงเลยเป็นแฟนกันแล้วมึงเลิกกันมึงก็ใช้ชีวิตของมึงต่อไปแล้วถ้ามันมีอีกคนนึงโผล่เข้ามาหรือว่ามึงก็รู้สึกเฮ้ยมึงไปชอบคนนี้มึงก็ไปจีบเขามึงก็ไปแต่ไม่ได้แปลว่าเมื่อเลิกกับคนนี้ปุ๊บมึงต้องรีบมองหาคนใหม่ทันทีไม่ใช่มึงไปใช้ชีวิตของมึงก่อนชีวิตมึงยังมีอีกต้องเยอะนะครับมีคนอายุห้าสิบมาคุยกับผมเรื่องนี้ว่าเฮ้ยเลิกกับแฟนเนี่ยต้องรีบหาคนใหม่กูบอกมึงไปใช้ชีวิตก่อนไปถึงแม้มึงอายุห้าสิบแล้วมึงก็ควรต้องใช้ชีวิตอยู่ดีถ้าเกิดคุณยังไม่พาชีวิตคุณไปในอยู่ในจุดที่คุณอยากจะอยู่คุณจะไม่รู้หรอกว่าจริงๆมาตรฐานชีวิตคุณอยู่เคยมีคนคนหนึ่งเป็นเพื่อนผมนั่นแหละตอนสมัยอยู่โรงเรียนด้วยกันแม่งแบบเกเรมากแล้วก็โหมีแฟนแม่งก็แบบแฟนแม่งก็โคตรเกเรเหมือนกันคือแบบแม่งแย่มากแต่สุดท้ายแล้ววันหนึ่งอ่ะแม่งได้ไปทำงานในบริษัทที่แบบดีมากแล้วช่วงนั้นตอนมันเลิกกับแฟนมันก็แบบแย่มากมันก็พยายามทำชีวิตตัวเองให้แบบดีมากเลยนะขึ้นไปถึงจุดหนึ่งคือจนตอนเนี้ยคือสภาพมันกับสภาพวันนั้นและสภาพแฟนมันวันนี้กับสภาพแฟนมันคือแม่งคนละเรื่องเพราะฉะนั้นคือคุณพาชีวิตคุณไปอยู่ในจุดที่คุณอยากจะอยู่และจริงๆบางทีสิ่งดีๆแฟนดีๆมันรอคุณอยู่ตรงนั้นไม่แน่ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในจุดที่แบบมึงเองก็ยังไม่ได้ชอบชีวิตตัวเองอืมแล้วพอเวลามีแฟนเข้ามามันก็จะไม่ได้มีอย่างที่อยากได้จริงๆเพราะฉะนั้นพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่อยากจะอยู่ก่อน แล้วเดี๋ยวจะเจอคนที่มันดีมันอยู่บนนั้นเนาะ